โอเค Ep 2 แล้วนายเห็น GPS ไอ้บ๊อบบี้ไหมอะ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคถ้างั้นส่ง GPS มาให้ที่โทรศัพท์เลย
เอาไปเลย แกอ่านเอาแล้วกัน
เจอแล้วโอพิกัด โอ้โหแม่มไกลซะด้วย แถมอยู่ตรงตัวเมือง อยู่ตรงตัวเมืองเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมที่นี่มันหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวทำไมที่นี่มันหายไปแล้วอ่ะ
โอ๊ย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 อะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้โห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 เขากลับร่างเป็นสตีฟนะ
เออเออเออเหมือนว่ามันกระทบกระเทือนทางสมองหุ่นยนต์เรามากเลยเนี่ย เราจะควบคุมอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วดูแล้วดูเหมือนว่าบ๊อบบี้เขาก็อยู่ไกลในเมือง
เอาช่างเถอะ อยู่ที่เมืองด้วยแล้วว่าแต่มันที่เมืองไหนวะ ทำดีสกาย เอ้ยเอาเอ้ย
อ๋อ บ๊อบบี้เขาอยู่เขาบ๊อบบี้เขาอยู่บ๊อบบี้เขาอยู่ชั้นใต้ดินจากสระว่ายน้ำ มันแอบอยู่ มันโดนโจรปล้น แล้วเขาก็มาที่ลับอ่ะ ฉันรู้ ฉันรู้
ว่าแต่ที่มันถูกหายไปเมื่อกี้ มันเหมือน ที่
จะ โอ้โอ้
เออเออเออเรือใครอะแล้วคุณใครอ่ะ
มาตอนไหนของมันเนี่ยแล้วใครมันน่ะ
เออ
ผมไม่รู้เขาใคร แต่เราไม่ต้องสนใจหรอก
แม่
เราขึ้นเรือเลย
เจ็บตัวชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย คือเรือแม่มเลยแต่สเกโดขโมยเรือขโมยเรือขโมยเรือ ไป
เออขโมยเลยมันขับเรือกาก
เอ้ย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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอด้วย
โอเคมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
รอฉันก่อนฉันจะขึ้น
โอเค
แต่ให้ใช้เป็นคนขับนะเพราะแกขับไม่เก่ง
ขับโคตรกากเลยอะ
ไปต่อ ไปต่อได้เลยฉันเปิดแล้ว
โอ้
สเกโดอูเดอู
ขับเรือ
เอริอาสเกพอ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 เดี๋ยวนี้จะสิติดช่องเรา
สิลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ตั้งแต่เรือมันเหมือนโจรสลัดเละเลยนะเนี่ย
เออ
อ๋อ ก็ขึ้นฝั่งอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเนี่ยก็อย่างเงี้ย
ฮึบ
อสเกโด
โอเค ถึงฝั่งแล้ว ทีนี้ต้นมะพร้าวสวยดีจังเลย
ก็ใช่สิที่นี่มันทะเล
โอเค หลังจากที่เรารู้แล้วไม่ได้อยู่ห้องไม่ได้อยู่แถวทะเลประมาณนี้เขาอยู่ในเมือง
จากประตูสวรรค์
ระบบวิเศษได้อะไรมาเนี่ย โอเคระบบวิเศษของหุ่นยนต์เราก็คือเสกรถ
เขาอยู่ในเมือง เอาเลย ฉันไม่มีรถจะเสก
จากวงจรก็คือจะเลือกรถคันไหนดีอะ เอารถสปอร์ตมาเลยแล้วกัน ตัวซิ่งตัวจี๊ดตัวแรง
ดีเลย
ตัวจี๊ดที่สุดในแก๊งแล้วเนี่ย
ส่วนฉันนั่งหลังแล้วกันนะ
เอาเฮ้ยสตาร์ทไม่ติด เฮ้ย เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดอ๋อลืมเติมน้ำมันไอ้เสิร์ช เติม โอเคเติมเสร็จแล้ว
โอเค ฮึบ โอเค เดี๋ยวก่อน
เหยียบให้มิดแล้วซิ่งไปด้วย
โอเค เอาเลย ว้าวว้าว my god my god
ตัดภาพไปที่ตอนที่ถึงที่หมาย
เป็นอุโมงค์ โอเคแล้วเสร็จแล้วก็
เนี่ย
นั่นแหละ
ที่นี่เหรอคือที่หมาย
อ๋อนี่ไง เขาบอกว่ามันเป็นที่นี่แหละ เฮ้ย ลงน้ำเลย
โอเค โชคดีนะหุ่นยนต์นี้กันน้ำ
เขาบอกว่ามันเป็นทางเนี้ย ฮึบ อะไรวะ อึ๊บทางเนี้ย
เฮ้ย
ทางนี้แหละ
โอ้เตะติดหัวไประบบ ย่อส่วน
โอ๊ย เดินตรงไปมันจะมีทะลุ อยู่ไหมเนี่ยเดินตรงไปมันจะมีทะลุ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไหนขอดูจุดมุ่งหมายหน่อยว่าจุดนี้บ๊อบบี้จะอยู่ที่นั่น น่าจะจุดนี้ละมั้ง
ขยายส่วน อย่างน้อยหุ่นยนต์นี้ก็ดิจิตอลขึ้นนะโอ้จากที่ไอ้ต้นกล้ามัน ให้เกาะเราเต็มยศเลย ไอ้ตู่เอ้ยแม่ไม่น่าไปเกาหลีเหนือก่อนเพื่อนเลย
กูไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยไอ้ตู่เอ้ยแม่ไปเกาหลีก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วพวกเราก็ต้องไปช่วยตามหาเขาอีก
โอ้ยนั่นมันน่าจะไปเที่ยวเกาหลีเหนือแบบไม่รู้อะไรหรอกนะ
อยู่ไหนกัน
ส่วนทางนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋
ก็ไม่รู้
ยวเฮ้ย
เจอบ๊อบบี้เปล่า
ไม่มีไม่เจอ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 
ฮะ แล้วมึงไปทางไหน
ไม่เจอมันไปที่ธนาคาร
อยู่ที่ธนาคาร
อือฮึ
อ๋อฉันรู้แล้ว มันไม่อ๋อโอเค เฮ้ย อ๋อ
ก็นี่มันธนาคารไง
ฉันรู้แล้ว มีคนอ่ะ มีคนเอาบอบบี้ขังไว้ข้างในตู้เซฟตรงเนี้ย
แล้วถ้าเกิดเราระเบิดไปแล้วมันไม่ใช่ล่ะ
เออน่าต้องเอาเพื่อนออกเอาไว้ ต้องการเพื่อน เอาเลยระเบิดตู้เซฟเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสายอะไรโทรมาใครส่งข้อความมา อะ อืมอ๋อถ่ายภาพข้างในมาอ๋อถ่ายภาพข้างใน โอเคถ้างั้นเราจะระเบิดแล้วนะ ระบบ
เอาเลยระเบิดเลย
ระเบิดตัวเอง หนึ่ง โอ้เกมบั๊กเกมบั๊กอีกแล้ว
เดี๋ยวฉันระเบิดเองอ่ะโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไม่ไม่
เอางี้แกไม่ต้องระเบิด
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันระเบิดเอง
เราระเบิดเองก็ได้
ถอยไปก่อน
เราระเบิดเอง
แน่ใจนะ
โอ้โห มอเตอร์ไซค์ตีลังกา
ระเบิดตัวเอง แล้วไหนอ่ะเจอแต่เงิน
นี่ เจอนี่เห็นไหมบอบบี้อยู่นั่นอ่ะ
ทุกคน เดี๋ยวออกมาจากธนาคารจะเห็นรถฉันนะ
เอ้า
เอาบ๊อบบี้เอา
บอบบี้อยู่ข้างในเราต้องเอาบอบบี้ออก เร็วๆบอบบี้
โชคดีนะมีระบบระเบิดตัวเอง
เราต้องหนีจากโจรก่อน โจรเขารู้แล้วว่ามีเพื่อนเราเอาไอ้บอบบี้ออก
โอเคขึ้นท่อไปเลยหนีออกทางจากทาง เราตามมาตามมา
ทางนั้นทางนั้นเราต้องหนีทางนั้น
เฮ้ยเอ้ยขึ้นท่อลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าให้บอบบี้เห็นอย่าให้เขาเห็น
เฮ้ยสไลด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางโคตรซับ
ทางมันก็ซับซ้อนอย่างนั้นแหละ
มา หนีมาทางเดิมหนีทางเดิม
โอเคโอเค
ตอนนี้ฉันหาทางออกอยู่
ไปที่ตรงไหน ไปที่ตรงไหนวะ เฮ้ยเรารู้
นี่ทางออกฉันรู้ว่าทางออกมันมีอีกทางนึง
เฮ้ย ไง
เห็นไหมนี่เนี่ย
ตรงนี้ไงตรงนี้ไง
ฉันอยู่นี่พอดี
ไอ
โอ้ เดี๋ยว
เอ๊
เอาฉันไปด้วยสิ
อยู่นี่
รอสักทีแม่มรถสปอร์ตแล้วค่ะรถสปอร์ตคาร์เราอยู่ไหนวะ
ในที่สุดเราก็เอาบอบบี้ออกได้สักที
เออช่างเหอะเดี๋ยวเสกใหม่ก็ได้วะ
โอเค
คราวนี้
จบคลิป
โอ้ยโอเค จากวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วไปดูรายชื่อนักแสดงกันเลย โอเคคนที่
กด sub กด sub กด sub เด้อ
แสดง <laughs> โอเคคนที่แสดงเป็นโดราเอมอน และก็พากย์เสียงไอ้บ๊อบบี้ก็คือ มา
ขึ้นมาเลย
นี่มา <laughs> มานี่เร็วมานี่เร็วคนพากย์เสียง
คนที่พากเสียงไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ <laughs> ไปไหน นี่ตรง
อยู่นี่
ทางออกเนี่ยตรงนี้
อยู่นี่คืออยู่อ๋อโอเค
โอเคคนที่พากย์เสียงไอ้บ๊อบบี้แล้วก็เป็นโดราเอมอนก็คือ ต้นกล้านั่นเอง
คนพากย์เสียง ก็ฉันก็คือคนพากย์เสียงเดียวกับอีเด็กเวนกับอีพระเยซู
<laughs> ใช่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  โอเคแล้วก็คนที่
สำหรับวันนี้ก็
จะไปเพียงเท่านี้ส่วนผมเจ้าของช่องไอ้ฮาฟู
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงขอแปลร่างกลับก่อน
โอ้ย
<laughs> นี่ก็คือผมเองครับเนี่ยนี่ โอเคตัดจบแบบ5เฮล
โอเค เรื่อง